เฮ้ย
ตรงนี้ได้ปะวะ
มืด
เข้าปะวะ
ไม่เข้าเหรอ มันก็มืดไว้ ยืนแบบในรูปอะ
เอาของน้องมัน ถุงออกเอาถุงออก
ถ่ายไม่ขึ้นตอนจะถ่าย
อะไรเนี่ยรับปริญญาแล้วเหรอ เจอกันจ้า
แล้วตกลงพรุ่งนี้ไปมากี่โมง
สิบโมงไหม
ไม่ยอม ไม่ยอม
ใช่รถนี้
เออไปกาฟิวออกเกตแล้วไปออกยัง เออกาฟิวลงไอจี
ว่าเบียร์เอ้ย
เออไปแล้ว